สวัสดีครับ MEK GARAGE ครับ วันนี้พามาเปลี่ยน หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับของ เค เอส ไอ Racing แล้วก็บังลมงานพี่บูมนะครับโกบูมอินเตอร์พร้อมชุด รีเลย์พร้อมติดตั้งนะครับผมของโกบูมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมก็ Revo คันนี้ ตัวตามตะเข็บตามตามตะเข็บหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับผมก็ได้ทำการ เบิกเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับผม ตัวหลอดหนาของงาน เค ไอ Racing นะครับแล้วก็บังลมงานโกบูมอินเตอร์ พร้อมชุด รีเลย์ พร้อมติดตั้งนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปชมตอนติดตั้งกันว่าจะออกมาหล่อขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมนะครับผม นะครับก่อนที่จะทำการติดตั้งหม้อน้ำใบใหม่เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมไปนะครับเราก็ต้องทำการรื้อ ชุดหม้อน้ำเดิมออกก่อนนะครับแล้วก็ Revo คันนี้มี ถังพักน้ำอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะ เพิ่มหล่อด้วยการเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมครับผมแล้วก็เป็นบังลมพัดลมไฟฟ้าครับเดี๋ยวพาไปชมกันไป
นะครับก็ถอดหม้อน้ำเดิมออกไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปทำการประกอบบังลมที่ตัวหม้อน้ำอลูมิเนียมครับผมแล้วก็ มาต่อรีเลย์พัดลมไฟฟ้ากันนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปต่อพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็ถอดหม้อน้ำเดิมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอวางหม้อน้ำใหม่เดี๋ยวจะหล่อแค่ไหนไปชม อ่าแล้วก็ Revo คันนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมก็มียกเกียร์นะครับผมเปลี่ยนผ้าคลัตช์หวีคลัตช์นะครับน้ำมันเกียร์ coolant เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกันตอนนี้เดี๋ยวเรารื้อคลัตช์ก่อนครับเดี๋ยวพาไปยกคลัตช์กัน นี่เราทำการปลดคันเกียร์ก่อนนะครับเบอร์สิบสอง สี่ตัวข้างบน ก็ เกียร์ Revo ครับเดี๋ยวยกลงมาให้ดูกัน
ไป let's go เราก็ได้เริ่มทำการยกเกียร์กันนะครับผมก็ผมก็ได้ปลด คานปลดอะไรออกแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังถอดอุปกรณ์รอบข้างตัวเกียร์ Revo เรานะครับเพื่อ นำผ้าคลัตช์ชุดคลัตช์เดิมออกนะครับและเอาไฟวีนไปเจียนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ลงแล้วนะครับผมก็ปลดคานก่อน โอเคปลดคานเคาะคานลงมาครับ อ่าโอเคใกล้หลุดแล้วครับก็ปลดน็อตปลดอุปกรณ์รอบข้างของตัวเกียร์นะครับผมเพื่อที่จะนำชุด เกียร์ลงมานะครับเปลี่ยนผ้าคลัตช์หวีคลัตช์อ่าเจอชุดหวีคลัตช์แล้วนะครับผมก็ตัวนี้ เป็นผ้าคลัตช์ทองแดงของ บี อาร์ ซี นะครับ หวีสองชั้นผ้าสิบหกก้อน อ่าก็ได้นำชุดเก่านะครับลงมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะทำการเอาไฟวีนไปเจียนะครับผม อ่า flywheel เกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ติดตั้งผ้าชุดใหม่เป็นผ้าผสม HDX นะครับหวีชั้นเดียวนิ่มๆไปเลยครับผมตัวนี้การันตีครับเพิ่มแรงกด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผ้ารับได้สองร้อยแรงม้าก็อ่าไปไปประกอบเกียร์กันดีกว่าอ่ายกเกียร์ขึ้นนะครับผ้าคลัตช์ได้ประกบเข้าไปที่ตัว flywheel แล้วนะครับผมก็ผมกับช่างดุยนะครับได้ทำการยกเกียร์ขึ้นมาที่แม่แรงแล้วนะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยโอเคจัดท่าจัดทางนิดนึงครับผมก็โอเคพร้อมแล้วไปเลย ทำการ ยกเกียร์ขึ้นไปนะครับชน ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับผมโอเคกำลังตั้งท่ากันซ้ายหน่อยนิดหน่อยโอเค ขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะประกอบ กำลังจะใกล้เข้าแล้วครับค่อยๆยัดเข้าไปกันโอเค ต่อชมต่อกันได้เลยนะครับ อ่าแล้วผมกับช่างดุยนะครับก็กำลังเล็งอยู่นะครับว่าเกียร์ได้เข้าไปที่ตัวหัวหมูแล้วหรือยังนะครับก็โอเคเล็งซ้ายขวา ก็ใกล้จะได้ที่แล้วครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ โอเคตอนนี้กำลังได้ที่แล้วก็ใส่น็อตไปเลยนะครับน็อตรอบหัวหมู เบอร์สิบเจ็ดนะครับผมก็ค่อยๆดูค่อยๆยัดเข้า ดูรอบข้างว่ามีติดมีขัดอะไรไหมนะครับผมต่อไปเราก็ไปเสร็จแล้วไปประกอบหม้อน้ำกันต่อนะครับตอนนี้ช่างดุยได้ตัวยึดบังลมเดิมไปนะครับเนื่องจากเราจะใส่เป็นบังลมซิ่งนะครับเป็นพัดลมไฟฟ้า
อ่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนผ้าคลัตช์กันเสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็จะทำการติดตั้งหม้อน้ำกันเข้าไป เดี๋ยวเสร็จแล้วไปชมกัน
อ่าแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนผ้าคลัตช์ บี อาร์ ดี กับหม้อน้ำบังลมซิ่งโกบูมอินเตอร์นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ